ตองไปเร็วลูกปีนเข้าไปเลยเดี๋ยวคนเห็นไปเร็วลูก ไปเร็วไปเร็ว
อืม
เฮ้ย
เร็วๆสิแม่เดี๋ยวใครก็ไม่เห็นเข้าหรอก
เฮ้ย มันปีนยากแกก็รีบอะไรขนาดนั้นแล้วไปเร็วรีบ
ไป
วางประตูมันเข้าไปเลย ไปเร็วตองเร็วมาช่วยแม่ก่อน
ได้เลยแม่
ไปไป ไปโอ้ยโอ้ยไป
คุณตำรวจคะ ฉันจะแจ้งความข้อหาบุกรุกค่ะ ตอนนี้ที่บ้านของฉัน มีคนพยายามบุกรุกเข้าไปในบ้าน แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของฉันมูลค่าเป็นล้านเลยนะคะ ยังไงรบกวนคุณตำรวจรีบมาที่บ้านของฉันด่วนเลยนะคะ ขอให้รีบมาให้เร็วที่สุดค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาจะหนีไปได้
ไปรีบไปเร็วเดี๋ยวยายมายมันมาเห็น
สวัสดีครับ ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ สองคนนี้ใช่ไหมครับคุณไมค์ที่ให้ผมพาตัวไปที่โรงพัก
ใช่ค่ะ พวกเขาบุกรุกบ้านฉัน แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของฉัน จับเขาไปได้เลยค่ะ
พี่ทำเกินไปหรือเปล่าฮะยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะกล้าดียังไงมาแจ้งจับฉันกับแม่ฮะ
คุณตำรวจไม่ต้องฟังอะไรนะคะ จับพวกเขาไปได้เลย
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ แม่โทรหาพี่น็อตสิ
ใช่เดี๋ยวฉันจะโทรหาตาน็อตเดี๋ยวนี้แหละ น็อตลูก เมียแกมันแจ้งตำรวจมาจับฉันกับยายตองแกรีบไปบอกเมียแกเดี๋ยวนี้นะว่าให้หยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันรู้ข่าวมาว่าในห้องขังอ่ะแม้พัดลมสักตัวก็ยังไม่มีเลยแล้วฉันกับยายตองเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะฉันจะทนได้หรอ
แม่ นี่แม่ยังไม่ตื่นใช่ไหมครับ ถึงได้พูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้ มายเขาเป็นคนดีขยันทำงานไม่เคยขี้เกียจ แล้วทำไมมายถึงต้องแจ้งตำรวจจับแม่ด้วยล่ะ การที่แม่พูดแบบนี้มันฟังไม่ขึ้นหรอกนะครับ ผมไม่เชื่อหรอก แล้วตอนนี้ผมก็ยุ่งอยู่ ถ้าแม่ไม่มีเรื่องอื่นที่จะคุยกับผมแล้วอ่ะ ผมวางสายนะครับ
น็อตแกพูดจากับฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันตื่นแล้วและฉันก็ไม่ได้ฝันด้วยนี่มันคือเรื่องจริงๆยายมายอ่ะมันแจ้งจับฉันจริงๆแกรีบไปบอกยายมายให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ไม่นั้นน่ะฉันต้องเข้าไปอยู่ในในคุกกับยายตองจริงๆแล้วนะ
ใช่พี่น็อตพี่รีบโทรมาหาพี่มายเลยนะว่าให้ปล่อยฉันกับแม่อย่าเอาฉันกับแม่เข้าคุกนะนี่ถ้าเพื่อนฉันรู้เนี่ยฉันอายเพื่อนตายเลยนะที่โดนพี่สะใภ้จับเข้าคุกแบบเนี้ย
พอได้แล้ว ฉันบอกให้หยุด จะพูดอะไรนักหนายืดเยื้อไปหมด แล้วแกทำอะไรผิดไว้ล่ะ มายถึงได้แจ้งตำรวจจับแก แกรีบบอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
น็อตแกอย่าเพิ่งโมโหสิแกฟังแม่ก่อนเมื่อเช้าแม่มาบ้านแกแม่ยืนเคาะประตูอยู่ตรงนั้นแล้วไม่มีใครมาเปิดประตูให้แม่เลยแม่ก็เลยปีนเข้ามาบ้านแกกับยายตองแล้วก็มาพังประตูบ้านแล้วแม่ก็สำรวจดูรอบๆบ้าน แม่ก็ไปห้องนอนห้องโถ แล้วก็ห้องครัวห้องรับแขกแม่ก็เลยไปทำความสะอาดเก็บขยะให้เรียบร้อยเลยก็แค่นั้นเอง
ใช่ นี่ฉันไม่นึกเลยนะว่าพี่มายกลับมาเนี่ยแล้วจะมาหาว่าพวกฉันกับแม่เป็นขโมยแบบเนี้ยฮะ มีพี่สะใภ้ที่ไหนฮะที่เขามาทำกับครอบครัวสามีขนาดเนี้ยฮะ อยู่ๆก็จะมาแจ้งจับฉันกับแม่เข้าคุกกับพี่น็อต
อะไรนะ นี่ปีนประตูแล้วก็พังประตูเข้าไปงั้นเหรอ แล้วยังมีหน้ามาทำเป็นทำความสะอาดบ้านอีก ถ้ามันดีขนาดนั้นน่ะมายจะแจ้งตำรวจจับแกทำไม แล้วทำไมมายถึงบอกว่าแกกับแม่เป็นพวกหัวขโมย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แกรีบบอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
น็อต แกฟังแม่นะ แม่สาบานได้เลยนะลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ก็แค่เก็บฝาดทำความสะอาดบ้านนี้แก แม่ก็เก็บขยะออกไปขายแล้วมายอ่ะก็มาหาว่าแม่เป็นขโมยนี่มายมันก็พูดเวอร์ไปมันก็แค่ของเล็กๆน้อยๆเอง
ใช่แต่อีกแค่เครื่องซักผ้าคอมพิวเตอร์ตู้เย็นแค่เนี้ยมันจะเรื่องใหญ่อะไรกันนักหนาใช่ไหมพี่น็อต เออ จริงๆแล้วก็ทำตัวเป็นคนดีนั่นแหละแต่แค่คนหนึ่งที่ชอบคิดเล็กคิดน้อยกับอีเรื่องแค่เนี้ยฮะของแค่เนี้ยมันขายไปมันจะได้สักกี่บาทกันทำเป็นโมโหเรื่องใหญ่ไปได้
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแกกับแม่จะทำแบบนี้ แกบอกว่าแกกับแม่เข้าไปทำความสะอาดที่บ้านใช่ไหม และใครใช้แกกับแม่ไม่ทราบ ไม่เพียงแต่แกจะบุกเข้าไปในบ้านของฉันนะ แกยังเข้าไปขโมยของของฉันไปขายอีก มายพูดถูกจริงๆที่ว่าแกกับแม่เป็นพวกหัวขโมย
นี่น็อตแกเป็นลูกชายฉันนะบ้านแกมันก็เหมือนบ้านของฉันของของแกทำไมฉันจะขายไม่ได้
แม่นี่เป็นคนแก่ที่ไม่มีความคิดจริงๆเลยนะครับ แม่กับตองรีบออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ที่แม่โทรมาเนี่ย มายยังไม่พูดอะไรเลยสักคำมีแต่แม่กับตองนี่แหละที่พูดไม่หยุด และบ้านหลังนั้นน่ะมันก็เป็นบ้านของผมกับมายมันไม่ใช่บ้านของแม่กับตองนะครับ การที่แม่กับตองทำแบบนั้นน่ะ มันเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับมันก็สมควรแล้วที่มายจะแจ้งตำรวจจับ
เอ้าพี่น็อตพี่น็อตโอ้ย ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้พี่มายกับอีเรื่องแค่เนี้ยฮะยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วอะ
ตองแกกล้าพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงไรยางอายที่สุดเลยอะนี่ ฉันขอถามอะไรหน่อยเถอะที่แกพร่ำกันมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วของในตู้เซฟฉันล่ะ มันอยู่ไหนฮะ ในนั้นเนี่ยมีเงินสดห้าแสนสร้อยเพชรอีกสองเส้นนาฬิกาอีกสองเรือนรวมๆกันแล้วเนี่ยมูลค่ามันเป็นล้านเลยนะ ของของฉันอยู่ที่ไหนแกรีบบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย แกเอาแต่พูดเรื่องอื่นแกคิดจะเบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหม
นี่ไม้แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันยังไม่เห็นตู้เซฟของแกเลยและฉันกับยายตองอ่ะจะไปยกตู้เซฟแกได้ยังไงหนักสักขนาดนั้นฉันขอเตือนแกไว้เลยนะแกอย่ามาพูดมั่วๆนะ
นี่ตู้เซฟอะไรฮะฉันไม่แตะต้องตู้เซฟพี่สักนิดเดียวเลยหนักขนาดนั้นใครจะยกไหวฮะนี่พูดอย่างเงี้ยจะมาใส่ร้ายฉันกับแม่ใช่ไหม
ของในบ้านแกรวมกันยังไม่ถึงล้านเลยแกคิดว่าแกเป็นเศรษฐีมาจากไหนแกฝันไปหรือเปล่าฮะน้องไม้
นี่แม่กับตองเป็นคนยังไงคะ ถึงได้พูดเรื่องที่ไร้ยางอายขนาดนี้ออกมาได้ มายไม่เคยเจอใครที่หน้าด้านเท่านี้มาก่อนเลย แม่คะแล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่ไม่เห็นตู้เซฟมายแต่แม่กลับบอกว่ามันหนักเนี่ยนะคะแม่ไม่เห็นจริงเหรอ ตอง ฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้าย ของของฉันที่อยู่ในตู้เซฟอยู่ที่ไหน
ทำไมพี่พูดแบบนี้ฮะพี่พูดอย่างเงี้ยมีหลักฐานหรือไงนี่แกพูดมั่วๆไม่ได้นะ ไม่งั้นเนี่ยจะอาจจะแจ้งความจับพี่ข้อหาแจ้งความเท็จได้นะ
ใช่ยี่ไม้แกไม่มีหลักฐานแกก็บอกให้คุณตำรวจอะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันกับยายตองเนี่ยหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วและแกก็รีบไปทำกับข้าวให้ฉันด้วยฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
ใช่ไปทำตามที่แม่พูดซะไปไปยืนนิ่งอยู่ทำไม
ตัวเองเนี่ยกำลังจะโดนจับอยู่แล้วนะยังจะมีหน้ามาพูดแบบนี้กันอีกเหรอ ตอง ฉันแจ้งจับแกกับแม่เนี่ยคิดว่าฉันไม่มีหลักฐานหรือไงฮะ ในบ้านหลังนี้เนี่ย ฉันติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกซอกทุกมุมทุกห้อง แกกับแม่เข้าไปในบ้านฉันแล้วทำอะไรบ้างฉันเห็นทุกอย่างนั่นแหละ และแกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแกซ่อนอะไรไว้อยู่ข้างหลังอะตอง
นี่ยี่ไม้แกกล้าดียังไงมาติดกล้องวงจรปิดในบ้านนี้แกรีบไปลบคลิปนั้นออกเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นแกโดนดีแน่
เออ พี่ไม้คือ ฉันเอาของในตู้เซฟพี่ไปเองแหละ ฉันขอโทษนะพี่อย่าเอาเรื่องฉันกับแม่นะพี่ยกโทษให้ฉันกับแม่เถอะของเนี่ยมันก็อยู่นี่แล้วไงพี่เอาคืนไปเลยนะฉันไม่เอาแล้วแล้วพี่อย่าจับฉันกับแม่เข้าคุกเลยนะฉันขอร้องล่ะพี่ไม้
ยอมรับออกมาจนได้นะ พูดอะไรตอนนี้เนี่ยมันก็สายไปแล้วตอง ยังไงแกกับแม่ก็ต้องไปนอนในคุก
นี่ไม้แกทำไมใจร้ายใจดำขนาดนี้ฉันจะบอกให้ตาน็อตกลับมาด่าแกว่าแกเดี๋ยวนี้เลย ฉันโทรไปหาลูกชายฉันดีกว่าเฮ้ย น็อตแกรีบมาจัดการยายไม้ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรอีกครับแม่ แม่จะให้ผมกลับไปจัดการไม้ทั้งที่แม่ขโมยของผมไปขายเนี่ยนะ แม่บ้าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าผมทำเวรทำกรรมอะไรไว้ถึงได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ไร้ยางอายแบบนี้ ผมละอายมายจริงๆที่มีแม่กับน้องสาวแบบนี้ สุดท้ายเนี้ยแม่กับตองฟังให้ดีเลยนะครับต่อไปนี้แม่กับตองเราขาดกันครั้งเนี้ย ที่แม่กับตองมาทำกับบ้านผมและครอบครัวผมขนาดเนี้ย มันเกินไปจนกว่าที่ผมจะรับได้จริงๆต่อไปเนี้ยแม่ไม่ต้องติดต่อผมมาอีกนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้น็อตไอ้น็อตโอ้ย โอ้ย
หลักฐานคามือขนาดนี้ คุณตำรวจคะ จับพวกเขาไปเลยค่ะ หลักฐานพวกนั้นเนี่ยจะเอาไปตรวจสอบอะไรก่อนก็ได้นะคะ ฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและไม่มีทางยอมความแน่นอน
ได้ครับคุณไมค์
อย่านะอย่าจับฉันไปพี่ไม้อย่าจับไม่เลยนะเดี๋ยวฉันจะโจบอกลูกชายฉันโอ๊ยนางไม้
เชิญครับ เชิญครับ
คนที่หยิบของของคนอื่นไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเรียกว่าขโมย คิดจะเป็นขโมยก็ต้องได้รับผลกรรม